ครับ ครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ก็มารีวิวพเนียดไม้เขาตั้งกับ ลูกกาตั้งกับ ลูกไงลูกกาตั้งว่านายนกอ้างอักเรียกว่า เพิ่งเซ็ตยังไม่ได้ลงซี่ที่ครับพเนียดไม้จานเดียวครับ ลูกกาสั่งมาจาก ไม่ทุ่งกับ ระดับ ครับพเนียดไตรม่านครับ ลูกกาตั้งไป สุราษฎร์ครับ ก็เลยจัดอ้ายแล้ว ตามเวลาว่างครับ ลูกกาตั้งหน้าใหญ่ๆเลยอันนี้เป็นไม้ ตัวนี้เป็นไม้นุ่นครับ ไม้นุ่นไม้นุ่นไม้มงคล เที่ยวตายก็อย่าไม้มงคล ป้านนี้เป็น ไม้ ลำไยครับ ยังไม่ลงที่ที่ น่าจะเป็นตรงนี้ ลงที่ก็ต้องก็ไงลูกกาไปสุราษฎร์ ลูกกาไปแล้วอะไรมันแล้ว จับจะเลยมันพอตำไปไล่น่วยแล้วมันไล่น่วย มันตกลง อะไรเรียกอะไรตามกุก อะไรหนอกมันใหญ่ใจใหญ่กับใจใหญ่
มาเลย
ครับ ครับ ก็ผมมากับกวักกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กันครับ เป็นกำลังใจผู้คนทำคลิปครับขอบคุณครับ